เสื้อผ้าน้องไหน
ทำอะไรคะ
แต่งตัวให้น้อง
น้องคนไหนคะ
คนนี้
ไหนคะ
นอนแก้ผ้าอยู่เนี่ย
แล้วทาแป้งอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
ใช่ ดูหน้าดิ
นี่มันชุบแป้งทอดหรือเปล่าคะโอ้ดูน้องทำพุง <laughs> น้องเดล ใครทาแป้งให้หนูวะลูก แล้วเดือนหนึ่งแม่ต้องซื้อแป้งกี่กระป๋องเนี่ยหนูทากันขนาดเนี้ยฮะ เป็นอะไร เป็นอะไรคะ
ไม่ได้กินข้าวมา เอามา
แต่งตัวให้น้องเหรอคะวันนี้
อ่ะ สะอึก
น้องเดลแต่งตัวสิลูกพี่ตาทาแป้งให้แล้วอะลูก
ลุกขึ้นยืน หน้ามา นี่